โอ้ยอย่างแน่นเลย
บางทีมาบางทีทำอะไรฮะ
เอ่อตอนนี้กำลังทำรถให้คุณขนมอยู่ครับ
ทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นฮะ
รถยางแตกครับ
ยางรั่วตอนนี้ยางแตกนะฮะแล้วดูนะฮะยางเส้นเดียวกับชายห้าหกคนต้องมาลุมกันเพื่อเปลี่ยนยางตัวนี้นะฮะจะไม่มีการเปลี่ยนประแจใดๆทั้งสิ้นเขาใช้ประแจอย่างประหยัดทุกการไขมีความหมาย
ดีนะที่กูอ่ะบอกให้พี่โอเดินลงมาคุยไม่งั้นนะมึงปล่อยผ่านนะชิบหายเลย
เอาละครับตอนนี้เขาต้องการพื้นที่นะครับตอนนี้ชายคนนี้กำลังโชว์หล่อนะครับเฮ้ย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 จำบึดจำบึดจำบึดเป็นยังไงครับฝีมือช่างของเรา
ผมอยากกลับบ้าน ผมต้องคืนของ
ทุกอย่างดูเลียวไม่เหมือนการจัดฉากใดๆทั้งสิ้น
อันนี้ไม่ได้จัดฉากแล้วล่ะไอ้เหี้ยอันนี้ต้องจัดล้อออกมาแล้วนี่คือหน้าที่ซีเรียสที่เราไม่เคยเห็นจากน้องขนมนะฮะ
ผมต้องเอาของไปคืนเขาผมนัดเขาไว้สามทุ่มครึ่ง
แล้วตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
สามทุ่มครึ่ง
ชิบหายพี่โอมีอะไรอยากจะบอกกับล้อซี่นี้ไหมฮะ
บริหารประเทศดีๆหน่อยนะ ขอให้วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีไม่ติดขัดอะไรทั้งสิ้น
แต่ตอนนี้ติดแล้วนะยางแตก
ก็ พี่ไม่ได้กลับรถคันนี้พี่กลับรถคันนู้น
กูกลับรถคันนี้ไอ้เหี้ย
งั้นก็ขอให้ CreativeKim โชคดี
พี่สอนฮะมีอะไรอยากบอกกับคนดูไหมฮะกับเหตุการณ์นี้
ถ้าอยู่แถวนี้มาช่วยกูด้วย
โดนโดนแล้วล่ะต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 ะโดนโดนแล้วล่ะ
ทำไมกูต้องมาดีใจด้วยวะ
รถมึงแท้ๆไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นไบอัน
เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ
เยี่ยมยอด
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมแท้
ไอ้ที่ดังแป๊กเมื่อกี้คือน็อตหลุดหรือว่าน็อตขาดไปแล้ว
หนุ่มฮะตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วฮะ
ผมอยากกลับบ้าน
มึงตอบไม่ตรงคำถามอะเอาน็อตออกมาตอนนี้เอาล้อออกมาได้แล้วนะฮะโอ้แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องยกแม่แรงขึ้นหน่อยเพื่อที่จะใส่ล้อไปนี่คือการรวมพลังของเราชายอันเก่งกล้าผู้บริสุทธิ์พี่โอคิดว่าปัญหาเกิดจากอะไรฮะ
เรื่องเรื่องคืออุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อ
ไม่ได้ประโยชน์เหี้ย เตรียมที่จะใส่ล้อเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ต้องหมุนไขให้แน่นกันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ สำหรับใครนะฮะที่คิดถึงพี่สอนนะฮะตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วนะครับสอสอนการช่าง
ไอ้เหี้ยกูทำให้ทุกอย่างเลยสัตว์เอ้ย
อย่าบนทำไปทำไปทำไป
บน
ทำไปเงินยังไม่ออกทำไป
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่คือความสมัครสมานสามัคคีที่ประเทศไทยเราอยากมองเห็นเราอยากเห็นทุกคนช่วยกันเพื่อหนึ่งล้อนี้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ
นี่แหละครับผมสามัคคีคือพลังจริงๆ
ทุกอย่างเรียบร้อยผมก็ค่อยมาเอาหน้าเอาตาชี้ชี้คอยเรียกนักข่าวมาถ่ายตอนนี้พี่ชี้แล้วกัน
พี่มึงทำอะไรบ้างนั่งอย่างเดียวเลย
คนคุมงานฮะถึงขั้นตอนไหนนะ
ขั้นตอนไขน็อตกลับไป
เด็กฝึกงานไม่เห็นมีอะไรเลย
เหี้ยไม่เหมือนในช่างเลยสัตว์
ถือว่างานนี้ต้องใช้คนที่มีแรงมีน้ำหนัก
มีแรงมีกำยำ
ใช่มียำยำช้างน้อย
มึงทำเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยกูถามจริง
พี่ทำอะไรได้อ่ะ
เฮ้ยทำไมยางนี่ก็แบนวะ
มันเป็นยางสำรองมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
แบนแบน ไม่ต้องเติมบ่อย
เติมลมเหรอ
เติมน้ำมันสามสิบสองบาทมั้งไอ้เหี้ย
ๆเติม
สี่ล้อกูไม่โดนร้อยยี่สิบเลยอ่ะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
ให้กำลังใจน้องเอฟสู้ๆนะน้องเอฟสู้ๆนะ
君の虜になってしまえばきっと。
น้องเอฟสู้ๆนะ
งั้นมึงลุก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 
อ่าลุกลุกลุกมีอะไรอยากบอกบางฮิมไหม
ผมครับ
บางฮิมบอกอะไรหนมหน่อยไหม
เกินตั้งแต่ร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเมื่อกี้
สรุปแปดสิบหรือร้อย
เออห้ามเกินเออนั่นแหละ
แปดสิบนี่คือหมายถึงแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าแปดสิบกิโลเมตรเฉยๆไม่ใช่ต่อวันเหรอเมื่อกี้พี่เล่นต่อวันกับผมนะ
แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ใครทำอ่ะ
บังบังเลยบัง
เหนื่อยมาก
ไม่เป็นไรเขาไปแค่เจ้าของรถเขาไปแค่เจ้าของรถ
เอาละ ข้างหน้า ย้ำอย่างนั้นมันไม่ลงหรอก
แล้วเอาต้นลง
เนี่ยมึงเหยียบอย่างเงี้ยครับนะ
เนี่ยก็เอาต้นลงเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ลงวะ
ต้องถึงพี่เอฟอีกแล้ว
เอ๊ะไม่ลงอ่ะ พีเอฟสู้ๆนะ
พี่เอฟเนี่ยสุดยอดมากนะฮะอายุน้อยสุดในกองแต่เรียกพี่ทุกคน
ตอนนี้ผมชอบเจ้าของรถมาก
ไม่รู้กูจะช่วยยังไงอ่ะ ถามว่าอยากช่วยไหมอยากแต่รู้สึกเข้าไปจะเกะกะมากกว่า
อ๋อก็เลยอยู่อย่างนี้ดีกว่ามีอะไรอยากจะบอกกับแม่แรงกับล้ออะไรอย่างเงี้ยไหม
มึงรีบเถอะกูอยากกลับบ้านแล้ว
เหนื่อย
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเฮ้ยอะไรแหลมเปรี้ยวออกระเจียวข้าศึก
อ๋อกระเจียวข้าศึก
นี่ดังก๊อกไม่น่าใช่น็อตน่าจะเป็นกระดูก
พี่เอฟเคยมีความคิดที่แบบว่าจะเลิกเป็นตากล้องละพี่ไปอยู่แบบพวกแข่งฟอร์มูล่าวันก็ได้
ถ้ามึงไปแข่งฟอร์มูล่าวันเปลี่ยนล้อทีนึงเนี่ยแข่งเมื่อไหร่เสร็จ
อย่าแซวเยอะอย่าแซวเยอะ
เดี๋ยวแม่งหลุดขึ้นมาร้องไห้อีก
พี่ไม่ร้องหรอก
ไม่เคยคิดว่าการเปลี่ยนล้อรถจะมันขนาดนี้
หมดแล้วแหละผมว่า
เฮ้ย
เฮ้ยจับได้แล้วจับได้
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือล้อที่ทำการเปลี่ยนได้นะครับเราต้องขอขอบคุณพี่โอฮะ
โอ้
พี่โอเลยฮะ
ทำมาตั้งนานคนเดียวไม่มีใครช่วยเลยทำมาคนเดียวผมสั่งการผมดูแลกรุงเทพ
อ่า นี่ <laughs> ผมทำคนเดียว
ผม
ฝั่งนู้นมีอะไรอยากบอกไหมฮะ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ฮะเราได้ลองรีวิวการเปลี่ยนยางรถแล้ว
เหนื่อย สนุกมากครับแต่ครั้งต่อไปไม่น่าจะมีแล้วนะครับไม่เอาแล้วนะครับ
<laughs> พีเอฟอ่ะพีเอฟ <laughs> ไม่พูดแล้วโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่ตานะมีอะไรอยากจะบอกกับเหตุการณ์รีวิวเปลี่ยนล้อครั้งนี้
กลับรถไปสัตว์
<laughs> ไม่ไหวแล้วนมครับมีอะไรอยากจะบอกไหมฮะกับเหตุการณ์เปลี่ยนยางครั้งนี้ฮะ
ขอบคุณทุกคนมากครับที่ผมที่เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด
ให้กัน อ๋อ
subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะฮะที่มีคลิปดีๆแบบนี้ให้ดูกันนะฮะไปแล้วไอ้เหี้ยปิด
ปิดเถอะไอ้เหี้ย
กลับบ้าน ทำไมนางฟ้าไม่อยู่บนฟ้าโอ้ยตายดีเจอนางฟ้าบนรถไฟฟ้า แล้วเธอมนุ ษย์มนาอย่างผมธรรมดา จะขอร่วมทางกับนางฟ้าได้ไหม ครับคุณ